สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม Master Channel ครับ มาอยู่กับคุณโบ๊ท 22 นะครับผม ซึ่งมาอยู่ในโหมด Widwars นั่นเองนะครับผม หรือเราเรียกว่าทางเดียวครับผม เราแบนนะครับ แบนตัว Thunder Thunder โอ้ย กระตุกใช้ได้อยู่ครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ
Choose wisely. Corrupted Disciple.
ผม
Emerald Warden.
เอาอะไรดีวันนี้ อะไรวะเดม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 เฮ้ย แม็กมัดว่ะ คุณโบ๊ทโบ๊ทครับผม
Chipper.
จัดไป จัดไป
Moon Queen.
Predator ทางเดียวมาดูว่าจะโหดปานใดครับผม
Let's get it on.
ค้างค้างอู้ค้างค้างค้าง เป็ด
Predator. Pyromancer.
อ้าว คุณบายกล้องอดเล่นแล้วตอนนี้
Master of Arms. Shadow Blade.
โอ้ยก็แบบกระตุกมากครับผมตอนนี้
Tempest.
กระตุกไร้บรรยายครับผม โอเค เฮ้ย ของมันต้องมี ของมันต้องมี โอเค ส่วนทีมผมนะ ฮีโร่ก็มี Predator นี่ไอชื่ออะไรวะ ไม่รู้นะครับ อันนี้ Template ไม่รู้จะเอามาทำไมครับผม แม็กมัส คือโบทโบท22ครับผม แน่ ของจริง อันนี้คือ Pyromancer ครับ ฝั่งเขามี Shadow Blade Moon Queen แล้วก็ The Cap The Keeper นะครับผม แล้วก็ Emerald Warden แล้วก็ Master of Arms นะครับผม อ๋อ อะไรเนี่ย คุณ The Keeper ครับผม นั่นน่ะ เล่น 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 คุณโบ๊ทโบ๊ทนี่อันดับหนึ่งในใจผมอยู่แล้วผม โอ้ย โอ้ย เอาแต่คุณโบ๊ทโบ๊ทโอ้ สองโบ๊ทครับ อย่าเรียกเขาว่าโบ๊ทโบ๊ท เรียกว่าสองโบ๊ทครับผม โอ้โอ้ชิตเดี๋ยวรู้กันไปเกมเดี๋ยวรู้กัน ไปเกมเดี๋ยวรู้กัน สาดไปไพโลสาดไป จังหวะนี้ ผักก็มาวะผักก็มาวะ อยากจะไปตีคลิป โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นคุณโดนบัตรลัดแล้วน่ะ โอ้ยอัพแข็งวะอัพแข็งวะอัพแข็งวะ อะไรอะไรอะไรว่าไงว่าไงว่าไง โถนึกว่าจะมีประเด็น เดี๋ยวคลิปแบบเดี๋ยวคลิปแบบว่าไง อ๋อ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  ไปไป ไม่ ซึมเศร้าน้องหงอยไหลตูดเอ้ย โอ้โดนต่อยแล้วผมคุณบอส ตีคลิปอ่อนหัด เฮ้ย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 มาวะ มาวะเมื่อกี้ วางขวานไป เจเจเวล3แล้วมึงเวล3แล้วมึง เอาแล้วผมเอาแล้วผมเอาแล้วผมโอ้ยตาย เดี๋ยวไปครับ ไป ขัดขวางความเจริญนะผม เอามาเลยครับเอามาเลยครับ เอามาเลยครับผม โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค ว่าไงว่าไง เฮ้ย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  สั่งมัน สั่งเลือดมา กดเลือดไป โอ้ คุณไพโลแมสเตอร์สาด skill หนึ่งไป ไม่เป็นผลต่อมาสเตอร์ออฟอ้าว เฮ้ยเอาเดี๋ยวดิ เอ้ย ปล่อยปิวปล่อยปิว แค่รู้ว่ามีผมคุณก็อุ่นใจครับผม เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเอามานาก่อนแล้วกัน ผมชอบเล่นสายเกียน โอ้เอาเลยเหรอ พี่เดย์สายวิ่งใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้บวกกันไหมบวกกันไหมบวกกันแล้วครับผมบวกกันแล้วบวกแล้วว่าไงเดินไปไพโลใส่ครีมใส่คิวหนึ่งใส่แล้วใส่แล้วเทมเพสโดนเทมเพสโดนมงควินมงควินพระใส่ให้พระใส่ให้จังหวะนี้แม็กมัสเสียบแม็กมัสเสียบผมโดดผมโดดแล้วผมโดดแล้วผมโดดไปแล้วผมโดดไปแล้วผมโดดไปแล้วโดดไปแล้วว่าไงโดดไปแล้วโดดไปแล้ว ฆ่าโดยพระนะครับผม เรียกเฉยๆว่าพระนะผม เฮ้ยเฮ้ยโวตโวตมาว่ะ โวตโวตมาว่ะ โวตโวตก็มา ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่กระตุกใจเย็นพี่กระตุก สุดยอดครับคุณโบทโบท เฮ้ยต้องเปิดไมค์หน่อยแล้ว พิมพ์พิมพ์พิมพ์ <laughs> เอาเลยดิ อุ้ยอย่างสวยครับผม อย่างสวยครับ ไล่ตบแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ไล่ตบแล้ว ไม่อยากจะเข้าบ่อครับผม เดี๋ยวเขาหาว่ารังแกเด็กล้อเล่นล้อเล่น โอ้เชิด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  เฮ้ยใจเย็นดิ โอ้ย ไม่รีบใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่นแหมรีบเป็นจาง เห็นนี่ อ๋อฮ่อฮ่อ วาเด่นวาเด่น แบบว่า มักเสียบ3ตัวเลย จัดไป เฮ้ยไพโลกูโอ้โห เอาเลยเนี่ยเอาเลยเนี่ย มักมัดเสียบ3ตัวเทมเพสดูดได้ปะ ดูดได้มั้ง ดูดได้อยู่ ผมจะออกเป็นเอลเดอร์พาราไซต์ก่อนเลยครับ ตัวเดียวไม่เอาดิตัวเดียวไม่เอาดิ เฮ้ยตาย เอาดิเอาดิเอาดิ อ๋ออ๋อกระตุกมากครับผม
โจมตี
ก็เดี๋ยวลูก ไปอีกได้ปะ โอ้โหสวยมากครับคุณแม็กมัด บอส
Invisibility.
เดเก็บอินวิทอะเคยเห็นเปล่า
ไฮโลไม่เป็นอะทำไงเหรอครับ บอกหน่อยสอนหน่อย
อะไรวะ เพลงดังแม่ เอ้ยได้ตัวนึงก็พอไอ้สัส ไม่ได้หวังอะไรหรอกไอ้น้อง พระว่าไงพระว่าไง เกียนต่อได้ปะ ต่อได้ปะ ได้ปะได้ปะได้ปะ เดี๋ยวเชี่ยมานาเต็มแล้ว เดี๋ยวได้เอลเดอร์ก่อนเดี๋ยวรู้กันเพื่อน แบบว่าอย่างโหดอย่างโหด พีเดมันดุพีเดมันดุ พีเดมันดุ สวยมากสวยมากเพื่อน พีเดมันดุ ใครเขาก็ว่ากันแฮะล้อเล่น
Regeneration.
มาหน่อย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยสวย
Ultimate Warrior.
สวยสวย เอ้ยอย่างสวย อย่างสวย
Double tap. Ultimate Warrior.
ขออย่างโหดอย่างโหด 1,200ใช่ไหม600นี่หว่า รู้กันรู้กัน แม็กมัดโหดมากครับผม <laughs> เช จัดไป จัดไป ได้ยันป้อมได้ยันป้อม ได้ยันป้อม ได้ยันป้อม ได้ยันป้อมได้ยันป้อม ได้ยันป้อมได้ยันป้อม
Haste.
ได้ยันป้อมครับผมเฮ้ย ตายแน่กู อ้าวดีดี
Onslaught.
โอ้ยยังโหดยังโหดโหดของจริงของจริง แต่มันทำไมกระตุกกระตุกวะเฮ้ย แต่อัดครั้งที่แล้ว กระตุกก็ขออภัยด้วยนะผม เพียงทางเดียวก็ใช้ได้อยู่ นั่น โธ่พี่โบ๊ทโบ๊ท ไม่ได้อยู่เต็มคลิปอะเนี่ย ขอโทษครับผมไป อย่าดราม่า ไม่มีพี่โบ๊ทแล้วใครจะตันน่ะเนี่ยโอ้ พี่โบ๊ทเปิดเลยเนี่ยตัวเปิดเลยของจริง
โจมตี
ต่อดิต่อดิ ข้อมาว่ะ เฮ้ยต้องออก เจาะเกาะไปเฮ้ยโหอันนี้ดีกว่าครับผม น่าจะโหดน่าจะโหด กดนะครับผมเวลาจะตายเนี่ยมันว่า ต้องเอาละต้องเอาอะไรเฮียนี่ ต้องเอาละครับ เอาเนี่ยโทษทีพอดีพีเจหมด สวย นี่นี่นี่ เฮ้ย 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 เฮ้ยไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด่วนเลยเฮ้ยปล่อยหมาโดนแน่เลยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่โห ได้แล้วผม
เข้าปะทะตรงนี้
จัดมันจัดมัน โอ้ โบทโบท จัดมันจัดมันบวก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 
เข้าปะทะตรงนี้
เฮ้ยเอาวะ เอาวะ
Champion of Newern.
โอ้ย โหเสียบอสทำไมทำให้เราเสียใจได้ขนาดนี้ 3,000นะเอาเรื่อง เอามูนควีนเอามูนควีน โอ้ตีแรงสัตว์ อุ้ยอีกไม่น่าเพิ่ม เห็นไหม แคนเซิลของกู เฮ้ยเจาะเกาะ เจาะเกาะไว้
Double tap.
ป้อมป้อมป้อม เฮ้ย ขอบคุณมากครับผม เจ๊ ทำไมโหดอย่างนี้พระเฮ้ยโบทมาแล้วว่ะเอาเรื่อง แหมนึกว่าจะไม่อยู่กันและ เนี่ยโบทกู โอเคโอเค ทุกคนเล่นดีครับผมไม่ support ของเราสองคน ว่าไง ว่าไง เอามันดิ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  เออใจเย็น เออรู้ไม่สนแล้ว เออหลังกูมาหน่อยดิ เอาดิ เออเอามันหน่อยเอามันหน่อยเด้ แม่ ปล่อยเหิมเกริม ปล่อยไว้เหิมเกริม เดี๋ยวเกาะมานี่มึงตายครับตายตายอย่างเดียวจริงของจริง ขนาดยังไม่ค่อยมี damage ในพีเดโอ้ยพระ19ว่ะ เออเอาวะเอาวะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้ ระวัง
มากูเพิ่มเลือดให้เอาป่ะเอาป่ะ หรือจะกลับ โอ้โหเพื่อนเอ้ย โอ้ยแล้ว ของแบบอย่างเกรียนอย่างเกรียนของเก่ง อันนี้ต่อเลยผม เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ ฮึกเหิมหน่อยเป็นรุ่น เฮ้ย อิมมอร์ทัลเอาดิเอาดิเอาดิสวนสวนสวน มันอย่างโหด จบเลย เนี่ย โอ้โห อิมมอร์ทัลเข้ามา วู้ อันนี้ขายไม่รู้จะมาทำไม ขอเลือดเพิ่มหน่อย เอาเดี๋ยวดิ
Double tap.
ขอวินวอล์กนะขอวินวอล์ก เดี๋ยวเอาต่อเดี๋ยวเอาต่อ
Invisibility.
เอาต่อต่อต่อ
Regeneration.
นี่เดี๋ยวต่อไปไอเทม 5,000 กันเลยครับผม เพลงอาจจะเบาไปหน่อยนะผม แต่ เนี่ยเปิดดังครับ เทมชิ้นต่อไปครับผมไอเทมใหม่เหรอ โอ้ยอยากต้องการร่างกายมาท้า โอ้ยังโหดยังโหดยังโหด รีบป้อมปะรีบป้อมปะ พาแบบนั้นดัน
Serial killer. Hat trick.
เออ สวัสดี <laughs> เผื่อพูด สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์ติดตาม คลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม กด Subscribe ด้วยนะครับผมอย่าลืมครับบ๊ายบาย